หามด่วน พ่อจ๊ะนงผณี พ่อนักร้องดัง เข้าห้อง icu ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ จากกรณีกลางดึกที่ผ่านมานี้จ๊ะอาสยามนักร้องชื่อดังได้โพสต์ประกาศข่าวหลังหามด่วนพ่อจ๊ะ อาสยามพ่อนักร้องดัง เข้าห้อง icu โดยเธอนั้นได้โพสต์ว่า พ่ออย่าเป็นอะไรนะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างมากมาย โดยจ๊ะอาสยามได้โพสต์ประกาศข่าวหลังคุณพ่อเข้าห้อง icu โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า พ่ออย่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้พ่อนอนดูอาการอยู่ห้อง icu นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ และโพสต์ระบุข้อความอีกครั้งว่า ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน ตอนเช้าพาคุณแม่เดินสายทำบุญตอนดึกพาคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้คุณหมอให้คุณพ่อนอนห้อง ICU นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ครอบครัวเราค่ะ ขณะที่คุณเป๊กวัลยาพี่สาวจ๊ะอาสยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ากำลังกลับนะพ่อ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างมากมาย โดยระบุข้อความว่าจากแววตาของแม่ร้อยคำบรรยายเลย ขอให้พ่อแข็งแรงเร็ววันจ้า ขอให้คุณพ่อปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณพ่อแข็งแรงหายไวๆนะคะ สุดท้ายทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงขอร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวคุณจ๊ะอาสยามด้วยนะคะ